สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันที่เก้าสิงหาคมนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นนี้เนาะก็เป็นกระเพราที่เราได้ปลูกในกระถางพลาสติกค่ะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตกระเพรานะคะ ว่าการปลูกกระเพราในเมืองหนาวเนี่ยตอนนี้โตถึงไหนแล้ว อย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่ค่ะ ตอนนี้กระเพราเรานะคะ ก็แตกกิ่งก้านสาขานะคะ เดี๋ยวมาดูกระถางนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเขาก็แตก พุ่มนะคะ ก็มีใบออกมาให้เราได้เก็บไปรับประทานได้นะคะ อย่างกระถางนี้เนี่ย ก็เป็นพุ่มสวยเลยนะคะ และถ้าเราหันมาดูอีกกระถางหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆนี่ค่ะเพื่อนๆนะคะ อันนี้นี่ก็เป็นพุ่มใหญ่เลยเนาะ ถ้าเรามาดูด้านบนเพื่อนๆก็จะเห็นว่ากระเพราเราต้นนี้เนี่ยมีดอกออกเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ที่เราให้มีดอกนี้นะคะ เราก็จะทดลองเก็บเมล็ดเองนะคะ ว่าเราจะเก็บเมล็ดได้ไหมนะคะ เพื่อปลูกในปีหน้า เราก็เลยทิ้งไว้หนึ่งกระถางนะคะ ก็เป็นกระถางนี้เนาะให้เขาออกดอกนะคะ แล้วก็เผื่อมีเมล็ดเนี่ยเราก็จะลองเพาะปีหน้าดูค่ะ นี่เขาก็เป็นพุ่มสวยเลยนะคะเพื่อนๆ ดอกเยอะมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าการที่เราเด็ดยอดกระเพรานะคะ เก็บกระเพราเป็นประจำนะคะ ยิ่งเก็บเขาก็ยิ่งแตกยอดออกมา แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูอีกกระถางหนึ่งที่อยู่ถัดลงมาด้านล่างนะคะ อันนี้ก็เป็นกระถางไม่ค่อยโตเท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเขาก็แตกยอดออกมาเป็นพุ่มสวยนะคะ อันนี้ก็มีดอกออกมา อันนี้ก็ต้องรีบเก็บไปรับประทานเนาะ เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเราทิ้งไว้ให้เขามีดอกนี้นะคะ เขาก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ก็ไม่มีใบใหม่ออกมานะคะ เราต้องคอยตัด เป็นประจำเนาะ เขาก็จะมีใบใหม่ออกมา มียอดใหม่ออกมาให้เราเก็บกินไป ได้นานเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นกระเพราที่เราปลูกในเมืองหนาวนะคะ ก็ไม่แพ้กระเพราที่ปลูกในเมืองไทยค่ะเพื่อนๆ ไม่แตกต่างกันเลยเนาะ เห็นไหมคะ เมืองไทยปลูกได้นะคะ ถ้าเรารู้วิธีในการปลูกแล้วก็การดูแลนะคะ แบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ในเมืองหนาวเราก็ปลูกได้ค่ะ นอกจากที่เพื่อนๆเห็นในสามกระถางนี้แล้วเนาะแล้วก็มีกระถางอื่นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเอากล้องหันมา ตรงด้านล่างหน่อยนะคะ อันนั้นเป็นโหระพาค่ะเพื่อนๆนะคะถัดมาตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นกระเพรานะคะ ถ้าเพื่อนๆดูที่ใบเขาก็มีสุขภาพดีค่ะมียอดออกมาเยอะเลย อันนี้เป็นกระถางใหญ่หน่อยค่ะเพื่อนๆในการปลูกกระถางใหญ่เนี่ย ถ้าเพื่อนๆดูตั้งแต่คลิปเราตอนแรกๆเนาะ เราจะปลูกหลายต้นหน่อยนะคะ สี่ห้า ต้นปลูกเป็นกลุ่มเนาะแบบปลูกเป็นกลุ่มในกระถางใหญ่ร่วมกัน เขาก็เจริญเติบโตดีค่ะ นี่ค่ะ ก็มีใบให้เราเก็บได้เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราถัดมานะคะให้เพื่อนๆดูกระถางถัดมาอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้อันนี้ก็ใช้วิธีเดียวกันค่ะอันนี้ก็กระถางใหญ่นะคะ เราก็ปลูกหลายต้นในกระถางเดียวกันถ้าเพื่อนๆดูเนี่ยเขาจะเป็นพุ่มใหญ่เลย แล้วก็เราก็เก็บไปทานหลายครั้งแล้วค่ะ ยิ่งเก็บเขาก็แตกยอดแตกใบใหม่ออกมาเพื่อนๆจะเห็นว่ามียอดให้เราเก็บได้เยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเดินมาอีกหน่อยนะเพื่อนๆเราดูกระถางถัดมานะคะเพื่อนๆกระถางถัดมานะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะใช้หลักการเดียวกันเนาะเราปลูกหลายๆต้นเป็นกลุ่มนะคะ เขาก็เจริญเติบโตดี มียอดให้เก็บเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเดินมาเรื่อยๆค่ะก็มี อีกกระถางหนึ่งอันนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ปลูกเป็นกลุ่ม ค่ะเดี๋ยวเราให้ดูด้านล่างเพื่อนๆจะได้เห็นเนาะว่าเราปลูกหลายต้นนะนะคะเพื่อนๆอย่างที่เพื่อนๆเห็นด้านล่างนี้นะคะ เป็นกระถางแบบนี้ค่ะแล้วก็ปลูกหลายต้นเลยนะคะให้เขาอยู่ด้วยกัน เขาก็เจริญเติบโตดีค่ะเพื่อนๆ ข้างในมีต้นเยอะแยะเลยนะคะ มีต้นดอกไม้ออกแซมมาด้วย <laughs> อันนี้ไม่ใช่กะเพราอะนะคะเป็นต้นดอกไม้อื่นเขาออกแซมออกมานะคะเพื่อนๆจะเห็นว่า เราปลูกไว้หลายต้นเลยค่ะในกระถางแบบนี้เนาะแล้วก็ปลูกแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็สำหรับกระถางที่เล็กลงมาหน่อยเนี่ยเราก็ปลูก แบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆจำได้เนี่ยกระเพราที่เราเพาะเนี่ยเราก็บ่มเมล็ดนะนะคะ ในการบ่มเมล็ดเนี่ยเราก็เพาะในถาดหลุมนะคะแต่ละถาดหลุมเนี่ยเราก็ใส่ สามสี่ เมล็ด ให้เขาเจริญเติบโตอยู่ด้วยกันนะคะแทนที่จะใส่หนึ่งเมล็ดเนี่ยเราก็ใส่ สามสี่ เมล็ด เดี๋ยวเราให้เพื่อนๆดูตรงด้านล่างนะคะว่าจะเห็นว่าเขามี หลายต้นอยู่ด้วยกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันเลยค่ะ อย่างกระถางนี้เพื่อนๆจะเห็นว่ามีอยู่สองต้นเนาะเขาก็จะอยู่ด้วยกันแบบนี้นะคะเขาก็เจริญเติบโตดีนะคะ แถมมีพุ่มสวยด้วยนะคะแล้วก็มีใบให้เราเก็บเกี่ยว ไปปรุงอาหารได้เยอะด้วย อย่างกระถางนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆที่เราได้ เพาะเมล็ดหลายเมล็ดอยู่ด้วยกันนะคะเขาก็ออกมาหลายกิ่งก้านสาขาแบบนี้ค่ะอันนี้ก็ประมาณสัก สามสี่ เมล็ด หรือกระเพราสัก สามสี่ ต้นเขาก็เจริญเติบโตดีนะคะ อันนี้ก็เป็นการทดลองกับเพื่อนๆแต่ละปีเนี่ยเราก็ทดลองดูนะคะถ้าได้ผลเนี่ยปีต่อไปเราก็จะใช้วิธีนี้ดูค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าการที่เรา เพาะเมล็ดเนี่ย สามสี่ เมล็ดในหนึ่ง ถาดหลุมนี่นะคะในหนึ่งหลุมของถาดนี่นะคะเป็นกลุ่ม เขาก็เจริญเติบโตดีค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นกระถางเหล่านี้เนี่ยนะคะเขาก็อยู่เป็นกลุ่มเนาะ ตอนที่เราเพาะก็ สามสี่ เมล็ดเขาก็ออกมานะคะ ถ้าเพื่อนๆดูภาพโดยรวมแล้วเนี่ยเขาก็เจริญเติบโตดีนะคะเป็นพุ่มสวย แตกกอสวยแล้วก็มีใบให้เราเก็บได้เยอะเลยค่ะ ในการดูแลกระเพราแล้วก็การให้ปุ๋ยนะคะเพื่อนๆเราก็ทำง่ายๆเนาะนะคะ ที่สำคัญนะคะเพื่อนๆ เราควรรดน้ำแล้วก็ให้ดินชุ่มอยู่เสมอนะคะ ในช่วงที่อากาศร้อนเนี่ยเราก็ควรรดทุกวันนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูตรงก้นกระถางเนี่ยเราก็มีถาดรองนะคะให้มีน้ำอยู่ข้างในนะคะเขาก็จะได้ซึมซับทั้งวันเนาะ ถ้าเพื่อนๆดูที่ดินเนี่ยก็จะชุ่มอยู่เสมอ แบบนี้ค่ะ แล้วก็เพื่อนๆดู อีกกระถางหนึ่งก็เหมือนกันกระถางสีเขียวนี้นะคะเราก็มีถาดรองอยู่ด้านล่าง แล้วก็รดน้ำให้ดินชุ่มอยู่เสมอ อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่สำคัญเลยนะคะเราได้ทดลองทำแล้วนะคะเขาก็เจริญเติบโตดีค่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องปุ๋ยของการให้กระเพรานะคะเพื่อนๆนะคะ การให้ปุ๋ยเนี่ยก็ เราก็ใช้ปุ๋ยแบบง่ายๆค่ะ เดี๋ยวมาดูปุ๋ยอันแรกก่อน ถ้าเพื่อนๆเห็นอันนี้ อันนี้เป็นปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะคะ ถ้าเราอยู่ต่างประเทศเนี่ยก็หาซื้อได้ง่ายค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีตัวนี้นะคะ จะใช้อีกตัวหนึ่งก็ได้นะคะ อันนี้ ชื่อว่าโกรมอเนาะ เป็นปุ๋ยเม็ด อันนี้เป็นปุ๋ยสูตรเสมอค่ะ สูตรเจ็ดเจ็ดเจ็ด ใช้ปุ๋ยแบบนี้ก็ได้นะคะ เราก็ใช้ทั้งสองอย่างสลับกันไปค่ะเพื่อนๆ เรามาดูที่เป็นขวดนี้นะคะ อันนี้ก็ทดลองดูค่ะ อันนี้เป็นฮอร์โมนไข่กับฮอร์โมนนมนะคะ เราผสมอยู่ในขวดเดียวกัน เราผสมในน้ำแล้วก็รสกะเพราด้วยนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าเขาให้ผลดีหรือเปล่า แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ทำความเสียหายอะไรค่ะ กะเพราเราก็เจริญเติบโตดี อย่างที่เพื่อนๆเห็นนี้นะคะ ก็ทดลองดูค่ะ ก่อนที่เราจะจบคลิปนะคะเพื่อนๆ เราก็มีกระเพราในกระถางเล็กๆให้เพื่อนๆดูค่ะ อันนี้เป็นกระเพราที่เราได้มาจากการปักชำกิ่ง นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็ได้มาจากกิ่งกระเพราที่เราปลูกนะคะ เราก็เด็ดยอดมาแล้วก็มาปักชำกิ่งนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆดูว่านอกจากเมล็ดแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถใช้กิ่งกระเพรามาปักชำกิ่งได้นะคะ อาจจะเป็นกระเพราที่ซื้อมาจากร้านนะคะ ก็ลองมาทำการปักชำดูนะคะ นี่ค่ะ ผลที่ได้เนี่ย เขาก็เจริญเติบโตดีนะคะ แล้วก็มีการแตกกิ่งก้านสาขาเยอะด้วยนะคะ เราก็จะเด็ดใบ หรือยอดข้างบนออก ให้เขาแตกพุ่มสวย เหมือนที่เราปลูกเอาไว้ในกระถางแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ในการปลูกกะเพราค่ะเพื่อนๆ ว่านอกจากเมล็ดแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถใช้กิ่งปักชำได้ อันนี้เดี๋ยวเราจะทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆได้ดูค่ะ เพื่อช่วยให้กระเพราของเราเนี่ยนะคะ มีการแตกยอดแตกใบเยอะๆเนี่ยนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็มีหลายกิ่งแล้วที่เขาออกดอก เราก็ ตัดไปปรุงอาหารได้ค่ะเพื่อนๆนะคะ ยิ่งตัดเขาก็จะยิ่งออกมาเนาะ แล้วก็ตัด แบบนี้ค่ะ ใช้กรรไกรตัดก็ดีนะคะ บางทีเราใช้มือเนี่ยเขาก็มีเป็นคล้ายๆยางออกมานะคะ จะเป็นทำให้เล็บมือเป็นสีน้ำตาลเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเก็บต่อค่ะ ตอนนี้เก็บให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้เราก็จะไปทำผัดกระเพราไข่ดาวค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยววันหลังเราทำคลิปใหม่มาให้เพื่อนๆดูค่ะ ขอบคุณมากๆที่แวะมาชมคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ